อาจารย์นตรีว่า อาจารย์นตรีว่า เราข่าวก็ได้แน่อาจารย์นตรีว่า เราข่าวก็ได้แน่อาจารย์นตรีว่า เราข่าวก็ได้แน่
โอเคครับช่วงนี้มวนกันต่อกับนกกับน้องยูกิกันละกันครับ
เอิ้นว่า คนทุ่มเทในการแสดงเงือมันก็
แม่นบอกว่ามันซับแห้งกันสู
โอ๊ย เงือ เว้ย
เจเจ
อ่ะ
ได้บ้าให้เกียรติความเป็นหัวหน้าข่อย
เจ้าคิดหยังบ่ดีบ่ร้ายกับหัวหน้าบ่
เออ
จัก
เอออ่ะคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนวันนี้อากาศร้อนมากคอมเมนต์มาเลยว่าคุณจะดื่มน้ำชาเย็นหรือชานมคะ
ก็ยังเป็นสิ
นี่ครับ
นมชมพู่กับชาไทยนี่เจ้าเสียเอายังคอมเมนต์มา
ยืนคู่กันแล้วผมอยากกินหวานเย็นขึ้นยังนี่
ใครอยู่ว่าเอาครูสังฆทานมาถวายข่อย
คือหัวหน้าครับ
เอาน้ำแข็งมาพอสดได้ด้วยนี่
ฮะ
อะ
งานหนาด้วยครับ
เสกตัวสีบ่ขี่บ่ตดติละ
ไปยัง
มาเนียบคักเนียบเนี่ยแถมมือนี่
ทั้งเนียบทั้งแนน
มันแน่นครับ
โอ
มัน้แน่น
ใครยืนน้องฟ้าบ่ใส่ส่วนสูงขึ้นมามือนี่
เออเป็นแม่น้องพาเซซึกมาดิ
ก็ใส่ส่วนสูงมากเลยโว้ย
บ่ยืนใกล้มันได้มันใส่ส่วนสูงขึ้นเอาพี่ตู่มันคอมเมนต์พี่ๆแม่ๆเฮาครับพี่น้องครับวันนี้ไลฟ์60จะได้ไม่ลืมกันครับในรูปแบบ
ครับผม ครับ ค่ะ